นี่เป็นงานพิธีกรไลฟ์ที่ทำร่วมกับ staff คนจีนที่ท้าทายที่สุดเท่าที่เคยทำมาไลฟ์ประมาณชั่วโมงกว่าแต่สมองไม่ได้หยุดทำงานเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
ทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกเลยอะเบื้องหลังจะเป็นยังไง มาเล่าให้ฟังค่ะ
ล่าสุดเพชรไปเป็นพิธีกร live stream ให้งานโคมไฟยู่หยวน
ซึ่งงานนี้นะคะเขาจัดที่ไอคอนสยามอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ตอนนี้งานจบเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ งานเขาจัดยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนค่ะ หน้าที่เพชรก็คือจะต้องสื่อสารกับคนดูค่ะว่ามีงานที่ยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นระหว่าง สอง ประเทศ ซึ่งกลุ่มคนดูเนี่ยจะ global เลย เพราะว่าจะเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลของทางเซี่ยงไฮ้เลยทำให้ในการถ่ายทำวันนั้นน่ะเพชรจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยอะ
และใช่ค่ะ ด้วยความที่ staff เป็นคนจีนทำให้เราต้องมีการสื่อสารและรับบีฟกันเป็นภาษาจีนด้วย ความท้าทายแรกก็คือไลฟ์เป็นภาษาอังกฤษ พอเราได้สคริปต์มาเพชรพุ่งตัวไปหาเพื่อนรักอย่างสกอตเลย
อยู่ช่วยเราซ้อมหน่อย
หลังจากวันเดียววันนั้นนะคะ วันถัดไปก็คือหน้าที่เราจะต้องท่องสคริปต์เองค่ะ แต่นี่ก็ยังไม่ท้าทายเท่ากับสิ่งนี้ ในวันจริงที่จะถ่ายทำกันอะมันเป็น long take เท่ากับว่าเรามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นทุกคน และเพิ่มความท้าทายเข้าไปอีกก็คือ เราจะต้องเดินไปในแต่ละจุด
ไม่ใช่นั่งหรือยืนอยู่กับที่
กล้องจะเดินตามเรา และไม่พอนะคะ จะมีคนที่อยู่ในงานจริงๆอ่ะเดินชมงานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นพอสัญญาณนับ three two one record สมองต้องทำงานพร้อมกันทุกอย่าง หนึ่ง พูดตามสคริปต์ สองจำ sequence ให้ได้ว่าถัดไปต้องเดินไปที่จุดไหน สาม ต้องคอยสังเกตตากล้องและทีมงานหลังกล้องว่าเดินตามเราทันไหมเราเดินได้แล้วหรือยังจะมีคนเดินตัดกล้องไหมเราเดินไปชนใครหรือเปล่าและจะต้องรู้คิวกับคนที่จะมาอธิบายโคมไฟเราด้วย
และยังไม่หมด
ในแต่ละจุดจะมีคนคอยอธิบายให้ฟังว่าโคมไฟนั้นสำคัญยังไง ซึ่งบางจุดพูดเป็นภาษาจีน บางจุดพูดเป็นภาษาไทย หน้าที่เราก็คือเราจะต้องฟังและแปลเป็นภาษาอังกฤษ ไม่พอ เราจะต้องมีการ improvise หรือการพูดสดๆ แบบไม่ได้เตรียมสคริปต์ด้วย ณ ตอนนั้นอะสมองประมวลผลสิ่งที่อยู่ตรงหน้ารัวมาก ต้องคิดต้องแปลต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่สมองจะหยุดคิด ซึ่งตลอดกระบวนการถ่ายทำทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่าตัวเองทำออกมาได้โอเคเลย ทุกอย่าง flow ไปตาม step ที่วางไว้ และทีมงานจีนน่ารักสุดๆ ตั้งแต่ก่อนวันไลฟ์นะก็ brief งานคุยกันง่ายมาก พอเจอตัวจริงหลังที่เขาบินมาไทยเนี่ยทุกคนก็ nice มากเลย ตอนไลฟ์อยู่นะคะ ถ้าเกิดเพชรมองไปหลังกล้องอ่ะเขาจะยิ้ม cheer up เรามากๆ เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ไลฟ์วันนั้น flow ไปได้ดีมากๆเลยค่ะ งานเนี้ยเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของเพชรมากเลยอะถึงมันอาจจะไม่ได้ perfect แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ก็ผ่านไปด้วยดีราบรื่นทุกอย่างเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การทำงานที่เพชรจะจำเอาไว้เลย
最后，非常感谢上海的团队选择并信任我来完成这次工作，谢谢你们。